เอา ช็อกโกแลตค่ะ กับมะลิลา
จ้ะ
มื้อนี้นะคะสาวอีสานบ้านทุ่งอากาศร้อนๆค่ะ กินไอติม หวานเย็น หอมชื่นใจ อันนี้ขนมปังก็สิมีคนบัว แล้วก็เป็นถ้วย แล้วก็มีขนมปัง อันเท่าไหร่คะ
10 บาทครับ
10 บาทค่ะ อันบักใหญ่ นี่ช็อกโกแลตค่ะ
เรา
เอาคนบัวนำอันนึงค่ะ
ไอติมรสยังครับเนี่ย
เอากะทิ
กะทิ
อากาศร้อนๆค่ะ กินไอติมหวานเย็นฉ่ำ อันนี้ พ่อตาแล้วแลนขายรอบหมู่บ้าน เบิดซุมื้อค่ะ
อืมน่ากินแท้
น่ากินน่ากิน อันนี้ช็อกโกแลตขนมปัง อันนี้โคนบัว
ขอบคุณครับ
ตาให้ตาขายดีๆ เบิดมื้อนี้ เบิดซุมื้อแม่นบ่ค่ะ
หมดมือครับนี่เรียบลายแล้วนะครับ
เบิดซุมื้อ นี่ก็เหลือบ่หลายแล้วค่ะ หมุน เบิดซุมื้อ
มี
เซฟตี้พร้อมเด้อค่ะ ยามฝนตกบ่ต้องห่วง เรามีอุปกรณ์เก็บพร้อม มีหม้องเก็บพร้อม ฝนตกมาแล้วเอาลงนี่งับไว้ <laughs> พ่อตาเราขายดีค่ะ เพราะมันบ่แพง 10 บาท
ปิดให้นะ ปิด อือหือถ่ายคลิปอยากให้ภาพ
ไอติมบ้านทุ่ง